สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับแม่หมอ Toeyly กันอีกแล้วนะคะ ในคลิปแบบ random นะคะ คลิปนี้นะอ่ะหัวข้อของเรานะคะที่จะเล่นกันในวันนี้ก็คือ ตอนนี้นะคะเขาคนนั้นกำลังคิดถึงคุณว่ายังไง เออมาไปส่องจิตส่องใจเขากันนะคะ ไปดูเลย ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงนะ แล้วส่งพลังงานมาให้ไพ่มาให้แม่หมอนะคะ เราจะไปส่องจิตส่องใจเขากัน เขาคิดถึงคุณว่ายังไงนะคะ ตอนนี้นะอ่าเดี๋ยวแม่หมอขอสับไพ่นะจ๊ะเขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้คิดถึงคุณว่ายังไงอ่ะอ่ะใบแรกนะคะ อะไรเอ่ย สี่ถ้วยจ้าอืม คิดถึงคุณว่ายังไงนะคะ โอ้โห คือจะบอกว่าคิดถึงมาก คนคนนี้อ่ะนะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้ อืม เขาอะปากแข็ง เขาไม่มีทางบอกกับคุณตรงๆแน่นอนว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณอะไรแบบนี้เนาะ ภายใต้ความนิ่งเฉยอะไรของเขาเนี่ยนะเอ่อ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณจีบเขาเยอะมาก เออ คุณน่ะเป็น เป็นฝ่ายรุกเข้าหาเขาตลอดเลยอะไรแบบนี้ ทั้งทักหาก่อนทั้งใดๆนะคะ ตอนนี้นะก็ขอให้บอกเลยถ้าคุณนะคะ ยังไม่ได้ทักหาเขานะในวันนี้เขาค่อนข้างรอ รอคอยแชทจากคุณนะคะ ค่อนข้างส่องว่าเอ๊ะคุณเนี่ยนะแบบทักมาหรือยังวันนี้มีเมสเสจจากคุณหรือยังอะไรอย่างเงี้ยใดๆนะคะนะ เอ่อเขาว่าอาจจะไม่รู้ใจตัวเองก็ได้แต่ว่าลึกๆในใจเขาแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าอบอุ่นทุกครั้งที่แบบว่าได้คุยเนาะหรือว่าได้รู้จักกับคุณแต่ว่าทำวางฟอร์มวางท่าวางทีไปอย่างนั้นน่ะเอ่อถึงแม้ภายนอกจะดูนิ่งๆอะไรเงี้ยดูส่องดูอะไรแต่แบบลึกๆนี่คือแบบว่าในใจนี่ก็คือแบบวิ่งพล่านเลยแบบว่าทั้งส่องแล้วส่องอีกดูแล้วดูอีกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้คุณยังไม่ทักมานะใดๆป่านนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่เขาก็แบบว่าคิดไปร้อยแปดเลยอะไรอย่างนี้นะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยสิ่งที่เขาคิดถึงเกี่ยวกับคุณนะคะในวันนี้นะเขาคิดถึงคุณว่ายังไงนะคะเขาก็คิดว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ยังไม่ทักมานะเอ๊ะทำไมวันนี้แชทว่างเปล่าจังเลยยังไม่มีการ เอ่อ message ไม่มีการทักใดๆจากคุณเลย เอออ่ะและดีนะคะ ก็คือสิ่งที่เขาคิดถึงคุณตอนนี้นั่นเองจ้านะอ่ะก็เป็นพลังงานที่ดีเนาะน่ารักนะคะ ใครอยากให้พลังงานนี้เป็นของเราก็น้อมรับคำทำนายไปนะจ๊ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะ หรืออยากปรึกษาอะไรนะคะ ก็ทักมาได้เลยตามรายละเอียดที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะ มุมบนซ้ายมือในคลิปได้เลยนะนะคะ แล้วก็มาพูดมาคุยปรึกษาหลังไมค์กันได้เลยได้ตลอดเลยจ้านะมันนัดคงนัดคิวใดๆกันนะ ใครอยากจะเอ่อสนใจเรื่องอะไรนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ วันนี้ก็ลากันไปแบบอมยิ้มนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ